สวัสดีจ้านกน้อย พอดี กำลังรดน้ำต้นไม้แล้วมาเจอ นกน้อยพอดีเลย จะเอายังไงดี เห็นไหมต้องเก็บเข้าไปพ้นๆนะเนี่ย จะเอาไว้ตรงไหนดี ตัวนิดเดียวเอง อุ้ยบินได้อยู่บินได้อยู่โอเคโอเค โอเค บินไปสูงๆหน่อยนะเดี๋ยวอ้วน มาเจอ เข้าใจป่ะจ๊ะ รู้ไหม เออ บินไปให้สูงๆหน่อย เดี๋ยวอ้วนมาเจออ้วนมาแล้วด้วย ไม่ใช่อ้วนนี่มันหนอนด้วง หนอนด้วงมาแล้วหนอนด้วง อุ้ย หนอนด้วงไปไหน กินเปล่าล่ะ กินฟ้าทลายโจรไม่ด้วง หนอนด้วง เดี๋ยวหากินผักนู่นผักนี่ไป กินฟ้าทลายโจรบ้างก็ดีนะอ้วนนะ หนูต้องหนีไปที่อื่นไปที่อื่นไปที่อื่นอ้วนมาแล้ว เร็วเร็ว ไปที่อื่น บินได้แสดงว่าแข็งแรงอยู่เนี่ย ถือว่าแข็งแรงอยู่ ฟิงฟิง ฟิง ฟิงฟิง ฟิงปล่อยปล่อยไปแล้วไปแล้ว โอ้ยผักปลัง อวบมาก เห็นไหม ผักปลังอวบจริงๆที่เราฝังเม็ดไว้เนี่ย นี่ก็ ฝังกระเจี๊ยบแล้วก็โรย กะเพราไว้ เต็มไปหมด นี่เดี๋ยวต้องตัด บางส่วนก็ตัด บางส่วนก็ปล่อยให้เขาเป็นเมล็ดพันธุ์นะเนี่ย จะได้เอาไปโรยๆไว้ เนี่ยถ้าเมล็ดเขาแก่ๆนะเนี่ย ผักชีฝรั่งเนี่ย เขาก็จะร่วงมาอยู่ในเนี้ย แล้วก็จะเกิดขึ้นมาเต็มไปหมด งามไหมจ๊ะขึ้นช่ายขึ้นช่าย ดูฟ้าทลายโจรฟ้าทลายโจรขึ้นมาเต็มเลย โอ้ย งาม ขึ้นช่าย พอดีเห็นนกเลยถ่ายคลิปเลย อันนี้มะเขือยาวมันของน้องหนวดสฟิงค์ทำอะไร ทำอะไร อันนี้เอาออกมาไว้ตรงนี้นะฟูหมักเนี่ย ของคุณณัฐวุฒินวลจันทร์นะคะ จะดูว่า เอาออกมาไว้ตรงนี้โซนนี้เขาจะโดนแดดนะ จะโตเร็วไหมรู้สึกเขาโตช้ามากเลย หนอนด้วงหนอนด้วง มีขี้ติดตูด <laughs> หนอนด้วง <laughs> เย้ <laughs> หนอนด้วง มะเขือยาวมันน้องหนวด โตดีเหมือนกัน ยาลูกยา อ้วนน่ะเอ้ยเต็มทางแล้วเดินไม่ได้นะเนี่ยฮะ เดินกับสฟิงก็เต็มทางแล้วน่าจะกินกระเพรานะฟิงใช่ไหม ดู baby cos ซะก่อน baby cos เก็บใบไปกิน เอา โอ้ยอวบมากเลยผักปลังเนี่ยเห็นไหม ก้านอวบใบใหญ่นะ น่าไปแกงส้มน่าไปอ่อมใส่แหนม นี่ ดูกระหล่ำกระหล่ำ กระหล่ำทำไมเหี่ยวๆจะได้กินไหมเนี่ยกระหล่ำปรี เด็ดใบไปให้กระต่ายกินแล้ว ไม่รู้จะห่อให้หรือเปล่า ต้องเด็ดใบออกใช่ไหม ต้องเด็ดใบออกใช่ป่ะ อุ้ย ใบงามเชียว เบบี้คอสก็เด็ดไปกินกับน้ำพริกแล้วอร่อยดีเนี่ย มะเขือยาวมันน้องหนวด เรียงมันตับเลย มัมรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุอินนะคะ อันนี้หนอนช่อนใบเห็นป่ะ นี่หนอนช่อนใบเห็นไหม เด็ดออก เด็ดออกหนอนช่อนใบ อ้วน โอ้ย อ่อมแซบ เป็นดงเลยอ่อมแซบ เดี๋ยวก่อน นี่ ที่เราบอกทงเทง เนี่ยอย่างเงี้ยเก็บกินได้แล้วนะ เห็นป่ะเนี่ย เก็บกินได้ละ เนี่ยแบบเนี้ย เก็บทงเทงกินได้ละ หวานอร่อยทงเทงก็เป็นยาเย็น สรรพคุณทางยา แก้ไอ ใครที่แบบไอเขาแค่เด็ดไป กินนะ จะ หายระคายเคืองได้ ข้อมูลจาก อภัยภูเบศร เยอะเลย เนี่ยแบบเนี้ย เด็ดกินได้แล้ว อู้เยอะแยะเลย ข้างในเขาก็จะเป็นแบบนี้อร่อย เนี่ยแล้วอย่างเงี้ยเอาไปปลูกได้แล้ว เห็นป่ะ เห็นไหมลูกอย่างเงี้ย แล้วก็บี้บี้เขา อุ้ยน่ากิน เนี่ย เอาเม็ดข้างในเขาบี้บี้อะอุ้ย เห็นเมล็ดเขาไหม เห็นว่าเขาจะมีเมล็ดเห็นป่ะ เอาไปโรยๆตรงที่มีดินเนี่ยอย่างเงี้ย โรยไว้ตรงเนี้ย เดี๋ยวเขาขึ้น เนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาอีก โอ้ยจิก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  จิกน่ากินไหม อุ้ยจิกน่ากิน ยังไม่ได้ตัดแต่งใบเขาเลย มะเขือเปราะ ติดดอกให้เราเก็บกินได้ตลอดเลยเนี่ยมะเขือเปราะเนี่ย เราก็ตัดแต่งไป หลายรอบ ก็ติดดอกออกผลให้เรา ได้กินบ่อยๆ ยังไม่ได้ตัดเลย ตะไคร้ ว่าจะตัด เดี๋ยวก่อน พอดีเห็นลูกนกก็เลย จับโทรศัพท์อัดคลิปซะเลย ไหนๆก็ไหนๆก็เลยถ่ายคลิปไปด้วยเลยนี่ไง ถั่วเดี๋ยวรอให้ยาวให้สูงอีกหน่อยเดี๋ยวจะเด็ดยอดค่ะ ถั่วฝักยาวต้นแม่เขาอยู่ไหน นี่เราเอาออกมาแล้ว เนี่ยถอนออกมาแล้ว เอาเม็ดแก่ๆ เอาเม็ดแก่ๆไปฝังไว้ ขึ้นมางามใช่ป่ะ เดี๋ยวพอเขาสูงๆหน่อยก็จะเด็ดยอดเขาแล้วนะ นี่เด็ดได้แล้ว เนี่ย เขาจะได้แตกเป็นพุ่มๆ เด็ดละเด็ดแล้วนะเนี่ยเด็ดแบบนี้เลยนะ เนี่ยเด็ดเลย เนี่ยเด็ด แบบนี้ยอดไปกินได้นะจ๊ะ เอายอดถั่วไปกินได้นะ กินพริก เด็ดไป ให้เขาแตกใหม่ เฮ้ย <laughs> ยอดเขาเอาไปกินกับน้ำพริกได้ เดี๋ยวเขาจะแตกอีก นี่ก็น่าจะหมดอายุขัยแล้วถั่วม่วง ถั่วม่วง ไอ้นี่ถั่วอะไรเนี่ย ถั่วอะไร <laughs> ถั่วอะไร <laughs> เอากินได้เหรอ <laughs> เอา นี่ก็รูดรูดรูดโรยไป เจอเมล็ด กะเพราที่ไหนก็รูดแล้วก็โรยไป เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาเต็มไปหมด เดี๋ยวต้องเอาดินมาเติมให้ซะหน่อย มะเขือยาวมันน้องหนวด มีอะไรก็ปลูกไว้ ผักเป็ดเนี่ยปลูกดีดีเกิดดีจังเลย มะนาวเป็นดอกพิเศษ ดูแห้งแล้งจังฝนไม่ตก ถ้าฝนตกมานะโอ้ย สบายเลยเนี่ย สดชื่นเลย น่ากินไหม มะม่วง สับสนน้ำดอกไม้หรือมะม่วง ชราพรไม่รู้เนี่ย มะม่วงชราพร ออกเยอะดิ ไปสับๆยำกินซะดีไหมเนี่ย ไม่มีอะไรพาชมสวน โอ้โห ผักปลังเลื้อยมานี่ อึบ ยอดอวบๆเลยนะ ยอดอย่างเงี้ย เอาไปตัดปักชำทิ่มๆก็ติดแล้วโหงามจริง ผักปลังนี่กินดีดี ปลูกทุกอย่างที่กินได้เด้อ หน้าบ้านก็งาม ป่านนี้ดวงใจคงทุกโศกตรมเศร้าระทม ร้องผิดร้องถูก มาฟิงมา มาแล้ว นี่ก็งามเนี่ยในตะกร้าเนี่ยมะเขือยาวมันน้องหนวดที่โรยไว้เนี่ย ยังไม่ได้แยกอีกตั้งเยอะตั้งแยะ โตดีด้วยแข็งแรงด้วย ยังอยู่ในตะกร้าอยู่เลย เดี๋ยวค่อยจัด ทีละนิดทีละหน่อย ต้นไม้เขียวสด เดี๋ยวว่าจะตัด เนี่ย ตัดผักโขม จะเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ เพราะเขาเริ่ม แก่ละ เดี๋ยวค่อยตัด เสียงนก ฟังแล้วสดชื่น ยามนี้เธอนอนหัวใจร้าวรอนหรือเปล่า โทคงทั้งซึมทั้งเศร้าเฝ้าตรมมีเบาสวงอยู่ เมื่อเธอฝากใจฉันมีเยื่อใย เอ็นดูแต่วางท่าเฉยเพียงครู่ร้องรอเพื่อดูใจกัน ไปละ พาดูเขียวๆเฉยๆ แค่นี้นะ